โต้งทูพี โพสต์บ้านที่เป็นเรือนหอ หลังกระแสเลิกปรางดังกระหึ่ม ยังเก็บตัวเงียบไม่ออกมาเคลียร์กระแสข่าวลือเลิกราที่เกิดขึ้นของทั้งคู่สำหรับโต้งทูพีและปราง กัญญ์ณรัณ ล่าสุดด้านโต้งก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุด หลังได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพบ้านหลังใหม่ พร้อมระบุข้อความ Finally บ้านเสร็จซักที เด็กสร้างบ้าน ไฟ อี พี ออ นาว เลตสตาร์โฮม ซึ่งก่อนหน้านี้โต้งเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าบ้านที่กำลังสร้างนั้นตั้งใจให้เป็นเรือนหอรอฤกษ์แต่งงานในปีหน้า และเคยเผยคลิปบ้านที่มีห้องในฝันของสาวปรางด้วย ทั้งนี้คู่รักโต้งปรางเพิ่งเจอกระแสข่าวลือรักร้าว หลังเจอจากเพจดังออกมาพูดถึงคู่รักอันฟอลโล่กัน จนหลายคนจับตาและเฝ้ารอความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่าจะรักร้าวหรือเปล่า แม้ทั้งสองจะเพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานกันไปท่ามกลางอากาศหนาวของเมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา